เราเป็นคู่
สกายอยู่กันเลย
ถามทีมคู่ได้ใช่ไหมมีคอนเสิร์ต เรื่องการซ้อมคอนเสิร์ตและเรื่องซีรีส์
ยาก
เอาเรื่องงานก่อน
นี่เป็นคอนเสิร์ตกัน Never turn down เฮ้ย never back down
ได้แล้วครับ
ฝรั่งที่ไหน
ไม่ใช่เลย
เราก็เหนื่อยเมื่อเช้าเราไปอวยพรนี้เราไป
อะไรอ่ะ
ไปยัง
เริ่มเลย ให้ถามก่อนเลย
เอาฟังฝั่งนี้ก่อน
ครับ
เร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงคะ
บีเบก้า What a Concert
คอนเสิร์ตคืนสู่เหย้า
วี
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นการรวมตัวของพี่สิงห์ออฟกันเตนิวครับแล้วก็เราก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วแล้วคราวนี้ก็อยากมาในคอนเสิร์ตของวัดอ่ะวัดอ่ะวัดอ่ะ
วัด
มันคือยังไงวัดอ่ะเนี่ยวัดอ่ะ
อย่างวะ
วัดอ่ะวัดอ่ะคือวัดอ่ะ
วัด
วัดอ่ะ
แสดงว่า
วัดอ่ะครับพี่
เป็นธีมเต้นใช่ไหมเป็นธีมเต้น
เป็นทีมโจอ่ะ
แสดงว่า
สนุกสนุกอ่ะ
คอนเสิร์ตต้องมีพระด้วยสิ
ครับผมเราจะเรียนเชิญมาสักสามรูปว่าเหรอไม่ใช่
ความพร้อมทั้งหกคนเป็นยังไงบ้าง
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดคอนเซ็ปต์อยู่ครับแล้วก็วาง bullet อยู่ว่าเฮ้ยวันนี้มันจะเป็นยังไงควรจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับ
เราจะเล่น part ร้อง part โชว์หรือว่า part นั่งคุย
นั่งคุย
เลยเหรอ
ก็มีการถามข้ามไหมหรือว่าการสนุกเลยลูก
เขาบอกว่าโชว์3 ชั่วโมงนั่งคุยไปกี่ชั่วโมงกัน
2 ชั่วโมงครึ่ง มาไม่ถึงก็มีหมดครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบทุกอย่างเลยครับ
ซึ่งการก็ part เต้นเราก็คือได้เลย
ไม่เลยไม่ ก็ช่วยๆกันนะครับก็แต่ละแบบว่าเราคุยคอนเซ็ปต์นะครับก็น่าจะสนุกดีเพราะว่าเป็นอะไรที่ อะไรใหม่ๆเหมือนกัน ในคอนเสิร์ตนี้
ไม่ได้รวมตัวกันแบบเนี้ย
กี่ปีแล้วลูก
ถ้าไม่รวมคอนเสิร์ตคิดที่ผ่านมา เราไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้นานแค่ไหนวะ
ก็ ไอ้สิงก็ออกไปแล้ว3 ปีอะเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้น
บวกไป
ใช่ใช่ใช่บวกไปตอนนี้กลับมาแล้วครับ
ไอเดียเขาบอกมาจากคู่เราเลยนี่ไอเดียธีมคอนเสิร์ตอะมาจากคู่เราเลย
ใช่ตอนแรกเขาคิดได้ดีมากๆเลยครับเรารู้สึกว่ามันดีพอทำไม่ถึงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาง่ายๆแล้วคนอื่นเข้าใจง่ายๆดีกว่า
แสดงว่าทั้งสี่คนเข้าใจง่ายหมดเลยหรือว่าทุกคนแชร์ไอเดียแบบว่าจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนี้
ทุกคนแชร์กันใช่ทุกคนแชร์กันหมดเลยว่าจะเป็นยังไงยังไงแต่สุดท้ายก็จบที่วัดอ่ะ
ครับ
มันมีความกังวลอะไรไหมเพราะตั้ง6 คนไม่ได้เจอกันนานแล้วต้องมาอยู่ใน
ผู้หมดแรงก่อนจบคอนเสิร์ตครับ ไม่ใช่ผมคิดว่า อยากให้ทุกคนสนุกและ enjoy ไปกับมันอยากให้รู้สึกว่าเอ้ยมาเนี้ยมารับความสนุกความวาไรตี้จากพวกเราคนแต่ว่าหวังว่ามัน
ต้องเตรียมรถพยาบาลให้ใครเป็นพิเศษ
ไม่มีนะไม่มี น่าจะเป็นแดนเซอร์หรือเปล่า
วอลเลเซอร์เต้นค่ะ
ไม่มีเพราะห้องฉุกเฉินอยู่หลังเวที ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ออกซิเจนพอหรือเปล่า
ออกซิเจนพอครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้ห่วงอากาศบ้านเราดีกว่า ม่วงซะทุกวันขนาดนี้
แต่เราก็ฟิตเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปออกกำลังกายครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ออกกำลังกายกัน
กัน
ทำไม
พี่เขา
เฮ้ย
เขากำลังแบบส่งสายตาบอกว่าเฮ้ยพวกมึงกำลังจะมีแต่กูซ้อมอยู่
เขาส่งเอาแล้วนะของเราอ่ะ
ยังไม่ขายเลย
ยังไงบ้างยังไงอ้อนไงเรา
อ๋อคน
เรียกกลับด้อมให้หมด
บัตรจะขายวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ใครที่ซื้อวิโนมิน่าไม่ทัน
ไปดู
มาดูพีเบก้าได้
มันเหมือนกันเหรอหรือว่าไง
มันไม่เหมือนกันมันเหลือมา คนเขาเหลือมานะฮะแล้วก็รับหมด
เรียกเบบีกลับด้อมด้วย
ดีครับทุกคนครับเราจะมีงานใหญ่นะครับกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันมา9 ปีแล้วนะครับ อยู่ให้ครบถึง10ก่อนแล้วค่อยไปเฮ้ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกันก่อนครับ
เสาเข็มระวังไว้อย่างดี
ชวนเรา ดูเรา6 คน
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูพวกเรา6 คนครับก็จริงๆนานๆทีจะมีแบบพีเบก้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนกลับมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆความสนุกของพวกเราทั้ง
6 คน
6 คนครับใช่
มันแน่นอน
ไม่แน่นอน น้องการตั้มครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ต
22 มีนาคม
ที่เรามีนะใช่กันรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ต
แต่พร้อมใช่ไหม
ตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องการซ้อมเองครับ
ซึ่งซ้อมยัง
อยาก
เขาคิดไว้แล้วเขาอยากมีเพลงอะไรบ้างเขาคิดไปแล้ว ไอ้พวกแบบสไตล์ลงสไตลิสต์เนี่ยเขาเป็นคนคิด ว่าอยากได้แบบนี้แม่งไม่เข้าเลย
แต่ว่าอยากใส่ชุดนี้แต่ว่าไม่เข้ากับธีม
ไม่มีชุดทีม6 คนนะ
ชุดทีมของคนเดี๋ยวมีครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากได้แบบกึ่งทะเลทรายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่งเข้ายังไงกับวัดอ่ะก็เลยตัดตกไปครับเดี๋ยวไปดู
แต่ว่าอายุอานามอะไรอย่างเงี้ยเราไหวไหม
แรงมาก
ประสบการณ์เราอะไรเงี้ยมันไหวอยู่แล้วซ้อมแป๊บเดียวก็ได้
ซ้อมแป๊บเดียวไม่น่าได้ แต่ว่าอยากทำให้มันแบบว่ามันว้าวแล้วกันเพราะทุกคนเห็นคอนเสิร์ตเรามาเยอะแล้วครับ fan meeting เราก็มีทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามเพื่อสิ่งเนี้ย
เราโชว์เปิดครึ่งชั่วโมง6 คน
แต่ก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตฝั่งนู้นฝั่งนี้
ก็มี
อันนี้เป็นทีมงานวัดอันนี้จะเป็นทีมแซ่บๆ
อันนี้แกรมฮอตหน่อย
ยังไง อะไรยังไงลูก
ครับผมผู้ผมก็ Final EP ครับผมจะเป็นกึ่งคล้ายๆคอนเสิร์ต ใช่ปกติเวลา Final EP จะแบบมีการแบบเข้าไปดูในโรงหนังกันร้องเพลงกับสี่เพลงใช่ไหมครับ อันนี้พี่ถาจัดพิเศษ แล้วก็ลองทดลองกับพวกเราครั้งแรก เราสี่คนคุยกันเปิดที่เราต่าง ก็จะเป็นย่อมๆเหมือนใครที่เคยไป fan day ของ GMMTV ที่เคยจัดขึ้นในไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบนั้นใน Final EP
คือดังเตรียมเต้น แบบแดนเซอร์
ยับเลย
โอ้ยเอาจริงๆมี list หลายเพลงเลยครับผมแล้วก็มีเพลงหลาย ๆ เพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาร้องด้วย ใช่แล้วนอกจากพวกเราสี่คนนะบอกเลยว่ามีน้องเทนกับน้องพอล ใช่นี่เขาก็คือเรียกว่าเด็กใหม่มาแรงเลยครับผมตื่นเต้น
เราจะได้เห็นความแซ่บอะไรในปาร์ตี้ครั้งนี้มั้งคะ
ในปาร์ตี้ครั้งนี้ความแซ่บ
มันจะแพ้ในซีรีส์ไม่ได้
คือเราจะเห็นดังใส่เสื้อเอวลอยเหมือนใน
ไม่ได้ไม่ผมสไตล์ครับ
อันนี้เห็นอยู่เมื่อวาน
มันมีนะเอาเสื้อตัวนั้นใส่ในเรื่องออกมา
เอาจริงๆนะ ใส่ทั้งหมดเลยดีกว่าสี่คน อยากเห็นไหมครับเอวลอยสี่คน
พูดเลยดิจิทัลพูดจริงนะ
พูดไว้ก่อนเผื่อสไตลิสต์เขาแบบ
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดินพูดก่อน
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรเป็นเดิน
ดังใส่แน่นอนครับ
แต่จุงพูดดังจุงไม่ใส่
เอ้าถ้าเกิดคู่กันก็ต้องใส่ด้วยกัน
ไม่ คู่กัน ผมไม่ต้องใส่อะไรเลย
เฮ้ยไม่ได้ ใส่หน่อยใส่หน่อย
ก็ต้องใส่นะ
ถ้าจุงไม่ใส่อะไรเลยดังนี่
เดี๋ยวดังเชียร์ข้างล่าง
ใช่ครับก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่2นี้นะครับที่ Ticket Major นะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตก็วันที่
12
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan party
Fan party
ใช่เป็น fan party ก็2กุมภาพันธ์นี้ครับเอ๊ะ
ใช่ใช่12เนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้คนหนึ่ง
สกายด้วยความที่เราโซออฟไปแล้วเรามีอะไร
ครับ
มีแนะนำสูตรเคล็ดลับไหมว่าบัตรโซเอาให้
ยังไงแล้วไงไม่บอกพี่อ๊อฟหน่อย
พยายามนะ ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวของเขาโซเอาแล้วเขาอยู่มาเป็น10 ปีแล้วผมมา เขาอยู่มาเป็น10 ปีเขาแบบว่าตุนฐานแฟนคลับมาเยอะอยู่แล้ว
ใช่มากขอบคุณมาก
เขา5 วีก็หมดแล้วคนเนี้ย ปาปีปาปีเนี่ยปาปีพูดทีเดียว baby มาซื้อหมดเลย
ก็พอปากแซ่บแบบนี้ก็เลยต้องไปทะเลาะกับพี่ซันนี่เอา
อะไรนะครับ
เขาปากแซ่บอย่างนี้ก็เลยไปทะเลาะกับพี่ซันนี่
เขาน่าจะว่างว่างจริงๆนะพี่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
ผมว่าไม่มีอะไรอะช่วงนี้พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง คือแบบแล้วผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ ไม่ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
จริงๆเราเป็นห่วงทำไมเราต้องอยู่คนเดียวคุยกับแมว
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่ง แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่า ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
แต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณนะคะ
เขาบอก
คนบอกว่างานนี้สกายชนะน้อง
ชาวเน็ตหรือว่าพี่ซัน
ชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่ซันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เขามีแบบกริ้งกลางเราไหม
มีก็มีไลน์มาส่งมาแซวอะไรเงี้ย แบบว่าไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า
แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราตอบกลับไปว่าอะไรครับ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมว
สกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างไหม
อยากจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
หน้าบ้านหน้าปากซอยบ้าง
นัดกันออกไปกินข้าวไปห้างเนี้ย เขาก็ดูแบบเหมือนลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะว้าวว้าว
แต่จริงยืนยันว่าบ้านเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหม
เขาอยู่กรุงเทพ ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะ คุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
โอ้โหเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว ครับผม
ไม่ด่าก็เหมือนด่า แรงแรงที่บอกแล้วบอกว่าเป็นพี่
ถามว่าเรารักพี่เขาไหมหรือเรา
ความสัมพันธ์คุณกับซันนี่
เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
ตัดพ้อเหรอตัดพ้อ ตัดพ้อออกสื่อ
เก่าเล่าให้ฟัง
อีกเรื่องหนึ่งด้ายแดงไปไหนคะ
ฉันเห็นแล้ว
ไหนไหนไม่มี
อยู่ในมือแล้วน่ะ
คุณคิดไหมคะว่าการหายไป ขนาดนั้นมันจะติดเทรนด์ขนาดนั้น
คือไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็ รูปปัจจุบันอัปเดตไม่ค่อยมีเลย ก็เลยแบบว่า ลงรูปเก่า
อ๋อแล้วรูปเก่า แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ไม่บอก ถ้าอยากรู้ก็มาดูอีเวนต์พรุ่งนี้
เออ
พรุ่งนี้มีกูบ้าง
ฮะ
มี
อยู่ดีก็ตัดออกเลยเหรอ ก็คือยืนยันว่ามันยัง
อยู่
ยังอยู่
อยู่ไหม
ยังอยู่
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
ยังอยู่ ทุกคนสบายใจแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่เหี่ยวที
ไม่ได้ถามเรื่องตกลงว่าเราได้ซ้อมแล้วหรือยัง เพราะหลายคนรู้สึกว่าบัตรโซเอาแต่เหมือน ภาพซ้อมไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยมีหรือว่าซ้อมเงียบๆลับ
Behind the scene นี้เหรอครับ ก็เริ่มซ้อมแล้วครับก็น่าจะเป็นหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับ ก็ซ้อมเรื่อยๆอะไรที่ซ้อมได้ก็ซ้อมไปก่อน ระหว่างที่งานนี้ไป Fashion Week ผมก็ ซุ่มซ้อมไปก่อน
ๆมีความกังวลอะไรไหมกับครั้งนี้
ทุกตรง
แต่เขาบอก step เต้นคุณดีมากเลยค่ะ
ผมก็ ลูกๆพี่ออฟ
โอ้ เขาไหนเขาไหนที่เขาบอกเขาไหน
เขาคนไหนครับ
นานี้เขาบอกว่า step เต้นคุณดี
แรงข่าวคุณนานี่เหรอครับ
อะไรกับคุณนานี้บอกว่า step เต้นคุณดี
พูดเกินไปนิดนึง
หรือว่าเราจะเต้นเพลงฉ่ำให้จุงสอง
เออ
ได้ไหมเราอยากเห็นเอวเราสองคนได้ไหม
เฮ้ยเขาต้องขอแรงๆดิใช่ไหม
เรา move on จากฉ่ำแล้ว
ไอเพลงได้ไหมเพลงไหน
ขอแรงๆอีกนิด
สกายดู
เดี๋ยวผมชวนพี่เขาติ TikTok แล้วกัน
ได้ใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้เมื่อกี้ในงานเนี่ยมีบีบอยเต้นเนี่ยเขาอยากจะกระโดดเข้าไปเลยจุงกันที่บอก
ไม่ครับผมอยากถือลูกบอล
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ
ถ่ายรูปเลยครับ
ห้าคนห้าคนห้าคนจ๋า ตอนนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ต้องเหนื่อยนะลูกนะ
เฮ้ย
ไปลูก
อ่ะ
กล้องนี้ก่อนนะลูกนะ
อุ้ยแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ตรงกลางครับตรงกลางเลยตรงกลางครับ โอเค
เล็กเลยจ้า
พี่อ้อมพี่อ้อม ขอต้องนี้ก่อนนะคะห้าคนนะคะ โอเคห้าคนต้องนี้นะคะต้องนี้นะโอเคเอานี้นะคะห้าคนนะคะหนึ่งสองสาม ขอต้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามค่ะแม่คะ
ขอวันด้วยจ้า
ขอตรงนี้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
โอเค ได้ครับ
เรียบร้อยนะคะ โอเค ฉันเลยโอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ